สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel นะครับในคลิป Vanguard Zero กลับมากันอีกแล้วในซีซั่นที่ 16 มั้งนะครับนะก็ในซีซั่นนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำ deck นะครับจริงๆอ่ะในรอบนี้กาชาของเดือนมันออกมา 4 clan นะครับแล้วก็เราติดงานของฝั่งสปอนเซอร์ที่มาให้เราทำอยู่นะครับมารีวิวอยู่แล้วเราก็เลยเลื่อนคลิปมาอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับนะแล้วก็จะได้มีเวลาจัดมีเวลาเปิดมีเวลาอะไรด้วยนะครับนะก็วันนี้เราจะมาดูกันครับนะว่าเราจะให้ดู deck อะไรกัน ต้องบอกก่อนว่าในซีรีส์นี้น่าจะมีทั้งหมด 6 คลิปก็น่าจะได้ดูกันทั้งเดือนนี้นะครับนะโอเค ในนี้ครับผมในคลิปแรกของเราเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแอตโตขอเป็น อันที่อยากเล่นที่สุดก่อนละกันนะครับผมนั่นคือ Royal Paladin นั่นเองนะครับผมนะ Royal Paladin ครับผมของแอตโตที่จะมาจัดกันให้ดูวันนี้นะครับนะก็จะเป็นในส่วนของสาย Jewel Knight นะครับนะที่ใครเล่น Vanguard Zero ตอนนี้นะครับก็สามารถเปิดได้เลยลืมบอกกันไปนะครับนะว่าตู้เนี่ยมันสามารถเปิดแยกได้นะใครจะหาแค่ชุดนี้ก็สามารถเปิดแค่เฉพาะของชุดนี้ได้เลยนะครับ Jewel Knight นะครับผมเป็นRoyal Paladin สายหนึ่งที่ถูกแบ่งแยกโดยเป็นเอกเทศค่อนข้างมากจาก Royal Paladin ที่เคยออกมาทั้งหมดนะโดยที่ว่าในส่วนของภาคหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการซับของ Blaster Blade ซะเป็นส่วนใหญ่นะผมบางคนก็จะแบบใส่กาลาฮัสใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหลายๆอย่างก็จะว่ากันไปนะครับนะโดยที่ Jewel Knight เนี่ยมันจะกลับมาในภาค 3 เพราะซีซั่น2อ่ะมันหายไปใช่ไหมแล้วก็กลับมากับสายที่แบบค่อนข้างจะเจ๋งพอสมควรนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลย ตัวเริ่มนะครับมันค่อนข้างจะออกข้ามกาลเวลาไหมจริงๆมันตัวเริ่มประมาณบล็อก14แต่ว่าอันนี้มันออกมาให้ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับกับตัวนี้นะครับนะไอตัวเริ่มตัวนี้อันแรกมันมี text Forerunner และอันที่2มันเป็นเทคครับผมถ้ามี rear guard ที่ติดชื่อ Jewel Knight 4ใบหรือมากกว่ามันบวก 3,000 ก็ค่อนข้างจะต้องมีเต็มที่แหละนะครับไอตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่ทำให้ boost แรงมากไปยืนหลัง van ยืนหลัง rear ก็ได้ครับมัน boost ได้ถึง 8,000 นะครับนะก็เลยใส่เป็นตัวเลือกจริงๆมันมีตัวเริ่ม Jewel Knight ตัวหนึ่งนะครับที่ไว้ยัด soul แล้วบวก 3,000 3,000 ให้ 2 ตัวใครจะใส่เป็นตัวนั้นก็ได้แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัว Jewel Knight มันไม่มีตัวถอด soul จะใส่ตัวนั้นก็ถามว่าจำเป็นไหมอาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าแบบไม่มีชุด ช็อตบวกพลังอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็ถือว่าได้ใช้มากกว่านั่นเองแต่แล้วแต่ความชอบนะสำหรับตัวเริ่มนะครับ ต่อมาครับผมเป็น PG ครับ PG ใหม่ของ Jewel Knight นะครับนะถามว่าทำไมถึงต้องใส่เป็น PG Jewel Knight เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาโดนคีอ่ะมันจะโดนลากไปโดน15 dam มันจะปา PG เฉพาะตอนที่มัน โดน critical จนเกินจะถึงแบบ6 dam แล้วหรือว่าโดนตอน5 dam แล้วอย่างเงี้ยทำให้เรา break ride ได้หรืออะไรได้ก็ว่าไปนะครับ เกรด1ครับซอสมี่พริสมี่นะครับ พริสมี่เราใส่ไว้4ใบเลยหลายๆคนจะถามว่าทำไมใส่พริสมี่4ใบนะครับต้องบอกว่ามันมีเหตุผลอยู่นิดนึงจริงๆมาแล้วแต่ความชอบใครจะใส่มาอย่างละครึ่งครึ่งก็ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีตัวนี้มี text ในช่อง rear guard ครับถ้ามันลงมาในช่อง rear guard เนี่ยนะครับถ้ามี rear 4ใบนะครับหรือมากกว่านะครับที่ติดชื่อ Jewel Knight นะครับทิ้งจั่วตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนมือได้ดีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Jewel Knight จะสังเกตว่าถ้าเป็น clan ติดชื่อ clan อื่นๆอย่างเงี้ยมันจะเล่นแบบว่าเฮ้ย Van ต้องเป็นชื่อนี้นะ แต่อันนี้ไม่ต้องคือมันนับจากจำนวน rear guard นะครับ ถ้าดูดีๆนะ ตรงนี้เป็น skill ของตรงนี้เลยนะครับ ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็น Jewel Knight เหมือนกันนะครับ มี text ในแถวหน้าถ้ามี rear guard 4ใบมากกว่า unit นี้จะบวก 3,000 นะครับนะแค่นั้นเองนะครับก็เทคเหมือนกันนะครับ อันเนี้ย ไม่แน่ใจเห็นแวบๆเห็นแวบเดียวจริงๆนะครับนะและยังไม่ได้ลองด้วยเพราะว่าแอตโตเปิดตัวเกรด2ไม่ได้แต่รู้สึกว่าไอตัวเกรด1เกรด2ที่เป็นเทคประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันจะบวกค้างใน turn ฝั่งตรงข้ามด้วยนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะแล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว counter blast 1บวกพันติด Jewel Knight ครับจริงๆอ่ะเกรด1มันมีก็มีแค่นี้แหละที่เป็น Jewel Knight นะครับถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก็คือใส่ตัวนี้ หรือใครแบบอยากจะใส่ตัวนี้สัก2ตัวนี้สัก3ก็ได้หรือใส่ตัวนี้3ตัวนี้ สัก2ก็ได้นะครับแล้วแต่เพราะว่ามันติดชื่อ Jewel Knight เราเอาไว้ call อย่างเดียวเกรด1ของ Jewel Knight ส่วนใหญ่จะถูกเป็นในตัวของส่วนของการเรียกออกมาเท่านั้นนะครับมาที่เกรด2ครับเกรด2อย่างที่เราบอกครับมันจะมีคู่กันถูกไหมไอ้นั่นเกรด1ที่บวก 3,000 ให้อยู่แถวหน้าแต่เกรด2เหมือนกันถ้ามี rear guard 4ใบหรือมากกว่าที่ติดชื่อ Jewel Knight นะครับก็จะบวก 3,000 เช่นกัน ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งครับที่ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็เป็นตัวตีแรงแต่เรายังไม่ได้เหมือนกันนะครับถึงเป็นแค่ double rare ก็เถอะต่อมาครับเป็นเกรด2ใบหนึ่งเหมือนกันตัวนี้ถ้าจากการ์ดจริงมีการแก้ในส่วนของสเกลพลังนะสเกลพลังตัวนี้ถ้าเป็นการ์ดจริงจะอยู่ที่ 8,000 ตัวนี้จะอยู่แค่ 9,000 เฉยๆนะครับจะมี text ในช่อง rear guard ครับเมื่อลง counter blast 2 call เกรด1นะครับที่ติดชื่อ Jewel Knight 1ใบจาก deck ลงช่อง rear guard นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวต่อมาครับก็จะไอตัวนี้ข้ามกาลเวลาจากบล็อก14 มาเหมือนกันนะครับเนี่ยนะตัวนี้มีเทคนะครับในช่อง rear guard นะครับถ้า vanguard เรานะครับที่เป็นเกรด3นะครับชื่อ Jewel Knight ลงช่อง vanguard นะผมสามารถ counter blast 1 call การ์ดนะครับเกรด1 1ใบลงจาก deck ได้ ตัวนั้นอ่ะเมื่อตัวเองลงมันคว่ำ2เรียก 1 แต่ว่าตัวนี้ถ้ามีเกรด3ลงจะคว่ำ1เรียก1นะครับนะแต่ว่าทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าการใช้งานมันต่างกันพอสมควรนะ อาจจะแบบเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไมถึงต่างกัน และสุดท้ายก็จะมีตัวหนึ่งที่ติดก็คือเจ้านี่แหละ แต่ข้อเสียเจ้านี่มันยืน 8,000 เท่านั้นนะครับ มี text ในช่อง van ช่อง rear ผมถ้าเรามี rear guard ของฝั่งเรามากกว่าฝั่งตรงข้ามจะบวก 3,000 นะครับ ตัวนี้เป็น Jewel Knight เหมือนกันนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยมันบวกยืน 8,000 เท่ากับว่าเราใส่นี่ 4 4 4 4 1 นะครับ หรือว่าเฮ้ยน้องๆอาจจะบอกว่าตัวนี้ทำ skill ยากไปนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ใส่ตัวนี้สัก 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับ แล้วลดตัวนี้สัก 2 หรือ 3 ได้เช่นกันนะครับ เกรด3ครับผม เกรด3ก็จะมี Salome ครับ Salome เราใส่4อยู่แล้ว พอขึ้น skill ถึงขั้น limit break ได้ Salome ค่อนข้างเก่งนะครับนะแล้วก็ยังมีเทคในการเรียกอีกนะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะ ที่เราจัดไว้อ่ะมันคือสายเรียกอยู่แล้วนะครับ จะเห็นว่ามีแต่ตัวเรียกกับตัวบวกพลัง ถ้าบางคนแบบอยากเล่นสาย limit break แบบว่าตัว break ride ไม่ครบอย่างเงี้ยให้และเล่นแล้วมี Salome เยอะกว่า เราก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวจำลอง dam ที่ติด Jewel Knight ก็ได้นะ เพราะว่าถ้าเรามี Salome เยอะกว่าตัว break ride อ่ะมันจะได้เล่นแล้วมันจะเห็นผลได้มากกว่าจริงๆนะครับนะแล้วก็ตัวต่อมาครับก็จะเป็นแอสเล่นะครับแอสเล่นะครับเมื่อถูก ride ทับบวกหมื่นบวกคินะครับผมแล้วก็ call นะครับ Jewel Knight เกรด1นะครับหรือต่ำกว่า1ใบจาก deck ได้ แล้วตอนตี van บวก3,000นะครับนะอันนี้ก็4ใบถ้ามีก็ใส่4ใบนะครับถ้าไม่มีก็ จะ เป็นแอสเล่อย่างที่บอกให้ใส่ตัวนู้นแทน แต่ว่า Salome ถามว่าระหว่าง 2 ตัวแอสเล่กับ Salome เนี่ย ตัวไหนควรจะจำเป็นกว่ากัน แนะนำว่าให้เล่นให้เอา แอสเล่ไว้ก่อน Salome อย่าพึ่ง เพราะว่าแอสเล่เดี๋ยวมันจะมี reverse ที่เป็นร่าง cross ride ของตัวมันนี่แหละออกมาจริงๆ break ride กับทุกตัวมันมีร่าง cross ride หมดเลยนะครับ ให้ เก็บ ในส่วนของไอ้ตรงเนี้ยไว้เล่นกับตัวนั้นในอนาคตก็ได้ ยังไม่ต้องมี Salome ก็ได้ เพราะแอสเล่เองร่าง reverse ของมันอ่ะยิงแถวหน้าได้ด้วยไม่รู้จะถูกแก้เทคไปยังไง แต่ว่ามันยิงแถวหน้าได้นะครับของส่วนการ์ดจริง แล้วมันเรียกตัวได้ด้วยนะครับ ให้เล่นจริงๆอ่ะถ้าอยากแบบเฮ้ยพี่ material ผมเหลือผม craft อะไรดี แนะนำว่าให้ craft แอสเล่ก่อน Salome นะครับเอาจริงๆอ่ะ ไอเนี่ยมันใช้ง่ายกว่าด้วย ถ้ามันเบรกทับตัวเองไปเรื่อยๆ มันบวกคีตีได้ทุก turn นะครับ ถึงไอ้นี่บอกว่ามีเทคแต่ว่ามันต้องมี rear guard 4ใบหรือมากกว่า ก็คือมันต้องรักษาสภาพสนาม ถ้าไปเจอ clan ยิงแบบนารุหรือพังใช่ไหมนะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เป็นกับเบิลนะครับนะไอจูเลียนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเรียกเพื่อนนะครับผม counter blast 2เรียกเพื่อนที่เป็นจิโอไนท์นะครับจากใน deck ตามจำนวนคีถ้ามันได้ break ride ลงมา มันก็ได้ 2 ตัวนั่นแหละนะครับนะแค่นั้นง่ายๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วยทำ wave แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีเต็มไหมก็ต้องไปแลกกันในเรื่องของค่าพลัง ค่าพลังตัวนี้มันอยู่ที่10,000เดียวนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องแลกกันนิดนึง แล้วก็สุดท้ายครับเราจะใส่ไว้แค่ตัวเดียวเท่านั้นกับอีเม เพนดากอนนะครับ White Dragon Knight เพนดากอนเพนดากอนเนี่ยเป็นตัวไว้เปลี่ยนเฉยๆนะครับไว้เปลี่ยนฐาน สมมุติว่าไอ้ตัวนี้มันขึ้นมาจริงๆแหละแล้วเรามีของครบตามนี้เลยล็อตเราครบของตามนี้เลย พอล็อตเราครบของตามนี้ปุ๊บแต่ว่า van เราอ่ะเป็นเกรด3ที่ต้องขึ้นเป็นไอเพนดากอนอย่างเงี้ยนะครับก็ให้ ride เพนดากอนไปก่อนครับใน turn ที่ ride มันได้บวก 5,000 อยู่แล้วเนาะแล้วพอใน turn ที่มันติด limit break ครับพอเริ่มต้น main phase ปุ๊บมันจะเปิดการ์ดจาก top deck แล้วหาพวกแล้วหาเกรด3ตรงนั้น แล้วทั้ง deck เรามันเป็นจิโอไนท์อยู่แล้วเงี้ยมันยังไงก็จะได้เกรด3ลงมา ถ้าอย่างโชคดีอย่างเงี้ยได้ Salome หรือได้ตัวล่างเนี่ยตัวไหนก็ได้ถือว่าโอเคนะครับแล้วสมมติว่าลงมาแล้วเรา set board ด้วยตัวนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ counter blast 1 search การ์ดอีก1ใบได้อีกเช่นกันนะครับถ้ามันไม่ตายนะครับผมโอเค มาถึงวิธีการเล่นครับวิธีการเล่นนะครับไหลตอนเกรด1ลงมาไอตัวนี้ไหลลงหลัง van ไปหรือหลัง rear ก็ได้แล้วแต่ความชอบแต่ละคนนะครับแต่ยิงไหลลงหลัง van ไปเลยก็ได้นะครับพอเราขึ้นเกรด2ประเด็นมันอยู่ตรงเราขึ้นเกรด2นี่แหละพอเรา ride van ได้นะผมให้แนะนำว่าให้เราเอาตัวเนี้ย ไปไว้ข้างหลังถ้าเรามีนะเรายอมรับ dam ตอนต้นเกมไปก่อนแล้วเอาตัวเนี้ยไปไว้ข้างหลังนะครับไปไว้แบบใน rear guard ช่องหลังเลยนะครับผมเพื่อให้ใน turn ต่อไปที่เป็นเกรด3ถ้าอย่างโชคดีเรา ride เป็นตัวของแอสเล่นะครับลงมาเราก็ได้ counter blast 1เรียกพวกออกมาแค่นั้นเองนะครับนะแล้วก็เราสามารถใช้ตัวนี้เรียกพวกออกมาเสริมอีกได้นะครับโดยการ counter blast 2จริงๆ deck เนี้ย counter blast มันจะหมดไปกับการเรียกพวกอย่างเดียวนะครับแต่ก็มีหลายๆคนที่เอาไปเล่นรวมกับ Blaster Blade ได้ไหมได้นะครับผมจะไปเล่นเรื่องกับ Blaster Blade ก็ได้แต่ต้องบอกว่าเราอยากจัด Jewel Knight ล้วนๆโดยการจัด Jewel Knight ล้วนๆอ่ะจริงๆอ่ะมันจะทำให้มันเป็นอย่างนี้มากกว่าที่จะมี Blaster Blade นะครับนะเพราะทั้ง deck มันจะเป็น Jewel Knight แล้วมันจะแบบตัวบวกพลังพวกนี้จะใช้ง่ายกว่าแค่นั้นเองนะครับเราก็เล่นไปครับผมยืน break ride พอเราถึง4 dam ครับมันก็มีตัวเลือก2ทางนะครับผมว่าถ้าเรา Salome ขึ้นก็จะเล่น Salome แต่ว่าอันเนี้ย ให้ดูเป็นเคสไปนิดนึง case by case ไปนิดนึงนะครับนะถ้าเราต้องการที่จะ ตีแบบว่า จำนวนรอบจริงๆแบบว่าเฮ้ย เขาเนี่ยเขามี5 4 dam แล้วเราตีตัดเสพตัดเสพอันนี้ตีเขา5 dam 6แล้วถ้าเราตีได้อีกสัก2 wave อย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้มาเบรกแทนนะครับเอาตัวนี้มาเบรกแทนเสร็จปุ๊บนะครับผมเราอาจจะเอาตัว rear guard ทั้งสองข้างเราอะที่อยู่ในแถวหน้าตีไปก่อนเพื่อตัดเสพทิ้งแล้วเราเอา van ที่เบรกด้วยตัวนี้ไปตีมันมี2คีใช่ไหมตีปุ๊บ มันก็จะได้แบบถ้าเขามี PG PG มันจะกระเด็นออกมาทันทีนะครับนะและหรือแล้วเราก็จะเรียกใหม่2ตัวพอเราเรียกใหม่2ตัวปุ๊บเราก็จะตีเอาตีเข้าไปโดย boost ทั้งคู่ทีนี้มันก็จะเข้านะครับนะถ้าเขาไม่มี PG พอหรือว่าถ้าเขา5 dam ใช้วิธีนี้ตัวของจูเลียเองจะสามารถปิดได้ง่ายกว่า Salome ถ้า Salome เราเอาลงมาเบรกแล้วเราตีเข้าไปอย่างเงี้ย ประเด็นเลยคือมันจะมี3คีแต่ว่า3คีของมันอ่ะ มันจะทำให้เขาถ้ามี PG ใบเดียวมันก็จบไงนะครับนะแล้วก็ ถ้าในกรณีจะเล่น Salome จริงๆอ่ะให้เล่นแบบว่าสนามโล่งๆดีกว่า Salome จะเติมสนามให้เราได้ดีกว่านะครับเพราะมันมีเทคอยู่ตรงนี้นะครับผมนะเวลาเอาเกต ต้องดูเป็นแคนๆไปนะเวลาเอาเกต อะไรก็ตามที่ถูกเรียกออกมาเนี่ยแนะนำว่าให้เรียกตัวนี้ออกมาเป็นหลักก่อนเพราะว่าตัวนี้อย่างน้อยมันยังตีขึ้นหมื่นได้นะครับนะอย่างน้อยมันก็จะทำให้แบบง่ายกับการเล่นนะครับสำหรับ trigger นะครับผม trigger เราก็จะใส่เป็นดอ9 heal 4ไปเลยโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากหรือถ้าใครบอกเฮ้ยพี่ deck มันเรียกอยู่แล้วนะครับนะเรามีอีกสูตรหนึ่งครับผมเป็นคิ4ดอ5 heal 4หรืออีกอันหนึ่งอันนี้ก็นิยมในตอนนี้อยู่หลายๆคนก็นิยมในตอนนี้คิ3ดอ6 heal 4นะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งที่คนจะนิยมกันอยู่แต่ว่าไอ้คิ3ดอ6 heal 4เนี่ยมันจัดสรรปันส่วนกันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับนะก็ใส่จริงๆใส่เป็นดอ9ไปเลยก็ได้นะครับผมหรือว่า เป็นคิ5คิ5ดอดอ5คิ4 heal 4อย่างเงี้ยจะจัดสรรปันส่วนได้ง่ายกว่านั่นเองนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับคลิปเล่นก็ รบกวนอาจจะรอช่วงปลายเดือนหรืออะไรนิดนึงครับเพราะจริงๆอ่ะตอนนี้การ์ดจริงมันเริ่มออกแล้วแล้วเราก็เริ่มทำคอนเทนต์หลายอย่างป้อนลงช่องเราเหมือนกันครับผมติดตามดูกันได้นะครับประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์ตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราถ้าใคร ชอบนะครับผมช่องเราอยากสนับสนุนช่องเราเพียงเดือน35 บาทผมสามารถสมัครเป็น Trap Member ได้นะครับผมแล้วก็ฝากเพจด้วย VFT By TRAP Channel แล้วผมร้าน TRAP Shop นะครับผมนะเดี๋ยวเราในช่วงกลางเดือนนี้เราจะเปิด pre ในส่วนของภาค V กันแล้วไปติดตามกันได้นะครับวันนี้ก็ไปแล้วเจอกันใหม่ครับผมในคลิปนะครับต่างๆของพวกเราในช่องเราครับผมวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ Trap Member ของเราในเดือนนี้นะผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูมากนะครับผมคุณสตาร์เวเดอร์ธีรพัฒน์นะครับผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะผมคุณจาจิรายุนะผมและสุดท้ายคุณจามิกรนะครับที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ